นี่ไปจื้อข้าเอง
นายน้อยหมิ่นเต๋อ
ทำไมมาอยู่เนี่ยว่าหยางล่ะ
มากับข้าเร็ว
เออข้าคิดว่าองค์ชายจะคอแข็งไม่คิดว่าจะล้มพับแล้วเยี่ยงนี้
ก็นั่นนะสิ
มามา ค่อยๆไปยะค่ะมา เอ้ย เฮ้ย
ปล่อยข้าออกไป ปล่อยข้าออกไปข้างในนี่มืดเหลือเกิน
องค์ชาย
องค์ชายเกิดอะไรขึ้นพี่ค่ะ มันเป็นสายลับ คิดจะลอบสังหารข้า
องค์ชายคงตกใจมากรีบเอาศพออกไปเร็วเข้า
ขอรับ
ขอรับ องค์ชายกระหม่อมผิดที่ไม่ระวังขอให้พวกเขาปิดไฟโปรดทรงลงโทษกระหม่อมเถิด
หากเกิดเรื่องเช่นนี้อีก อย่าหาว่าข้าโหดเหี้ยมกับเจ้า
พะยะค่ะแต่ว่าอาการประชวรทางจิตรักษาไม่ได้จริงเหรอ หากมีใครรู้เข้า
ออกไป
พะยะค่ะ
จากที่ท่านว่ามาท่านไม่สามารถอยู่ในที่มืดได้เลย มิเช่นนั้นจะเป็นโรคตื่นตระหนกและควบคุมตัวเองไม่ได้ ข้าน้อยเคยเจอโรคเช่นนี้มาก่อนมันถูกจุดชนวนเพราะเหตุการณ์น่าเศร้าในวัยเด็กของคนไข้ยาปกติใช้ไม่ได้ผล ข้าคิดว่านี่เป็นอาการป่วยทางจิตอาการทางจิตก็ต้องรักษาด้วยใจ อาการทางจิตก็ต้องรักษาด้วยใจ เฉิงอาน เฉิงอาน เฉิงอาน
องค์ชายมีอะไรพะยะค่ะ
ส่งคนไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ ไม่ว่ายังไง หลี่เว่ยหยางจะต้องไม่ตาย
เพราะเหตุใดกันทรงสัญญากับชื่ออยู่นาน
ข้าต้องให้เจ้าเตือนด้วยเหรอ
องค์ชายเกรงว่าจะสายเกินไปแล้ว
เลิกพูดเหลวไหล หากหลี่เว่ยหยางตาย ข้าจะตัดหัวเจ้า
พะยะค่ะ
ทำไมมือเย็นจัง เธอป่าจิ้น รู้สึกดีขึ้นหรือยัง คราวนี้ข้าจะปกป้องท่าน